สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะมาสอนการใช้แอป Nexto เพื่อสร้าง profile บริษัท โดยคลิก 3 ขีดมุมบนด้านซ้าย เลื่อนลงมาที่การตั้งค่าค่ะ คลิกตรงข้อมูลบริษัทนะคะ รหัสบริษัท 01 ห้ามแก้ไข รหัสสาขาใส่ 05 ตัวค่ะ ชื่อบริษัท กรอกไปนะคะ ชื่อบริษัทภาษาอังกฤษกรอกได้เลยนะคะ คลิกตรงที่เปิดให้แก้ไขเอกสารนะคะ ส่วนที่อยู่ก็กรอกที่อยู่ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ประกอบการก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เลขทะเบียนการค้า ก็ใส่ไปเลยนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี กรอกได้เลยค่ะ ส่วนเบอร์โทรก็กรอกไปนะคะ ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ เลือกรูปแบบภาษีเป็นภาษีรวมในนะคะ อัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ค่ะ วันที่เริ่มใช้ระบบ ตั้งเป็นวันที่ 1 เดือน 1 ค่ะ ปี 2023 ค่ะ รอบบัญชีวันที่ 1 เดือน 1 ค่ะ การบันทึกรายการบัญชีสินค้าสำเร็จรูปแบบสิ้นงวด และการบันทึกรายการบัญชีวัตถุดิบเป็นแบบสิ้นงวดเหมือนกันค่ะ การตีราคาสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือ และการตีราคาวัตถุดิบคงเหลือ เป็นเข้าก่อนออกก่อนค่ะ Lock Transaction Lock ค่ะ จากนั้นติ๊กถูกได้เลยค่ะ ยืนยันวันที่เริ่มใช้ระบบวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2023 นะคะ โอเคค่ะ ท่านได้แก้ไขรหัสเมื่อกำหนดแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ ยืนยันนะคะ เสร็จสิ้นค่ะ